สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะก็คือคลิปอัปเดตพลังงาน Twin Flame Soulmate นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใน Random นี้เนี่ย Twin Flame Soulmate นะคะเขามีความคิดและความรู้สึกอย่างไรกับเพื่อนๆที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุบังเอิญ หรือว่าด้วยความตั้งใจก็ตามนะคะ แรงดึงดูดที่นำมาเจอกันนะคะล้วนแต่มีบุญสัมพันธ์ต่อกัน ขอให้คลิปนี้เป็นแนวทางที่ดีนะคะ ขอให้รับแต่พลังงานที่ดีกลับไปเท่านั้น หากไม่ตรงหรือว่า ไม่ใกล้เคียงก็อย่าไปอินหรือว่าซีเรียสนะคะ เพราะมันเป็น energy โดยรวมเนาะ มันก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โอเค น้ำใช้สำรับนี้ในการแรนดอมในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลย มา น้ำขออัปเดตพลังงาน Twin Flame Soulmate นะคะ ใน episode นี้หน่อยว่าความรัก ของคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ Twin Flame Soulmate ของเพื่อนๆนะคะ เป็นยังไง ก่อนอื่นนะคะ เราขอใช้ไพ่ Wisdom นะคะ ในการเปิดเนื้อเรื่องนิดนึงเนาะในวันนี้ ขอไพ่ Wisdom นะคะ เปิดเรื่องราวของความรัก Twin Flame Soulmate ค่ะ ค่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูเรื่องราวความรักกันนิดนึงนะคะ episode นี้เรื่องราวความรักจะเป็นยังไงนะคะ ว้าว ประตูสู่แบบ ความสำเร็จนะคะ เงินทอง เนี่ย ความอุดมสมบูรณ์นะคะ กำลังจะหลั่งไหลเข้ามานะคะ เปิดประตูสู่ความสำเร็จ Wedding การแต่งงานนะคะ การสร้างความมั่นคงนะคะนี่ น้ำมองว่าใน episode เนี้ยเขาอยู่ใน energy ที่กำลังสร้างตัวตน สร้างความมั่นคงให้กับตัวของเขานะคะ ชีวิตของเขากำลังจะแบบ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินนะคะ การงานที่มีความมั่นคง การแต่งงานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าเรื่องราวความรักนะคะจะเป็นยังไง มาอัปเดตพลังงาน Twin Flame Soulmate ค่ะ ว้าว Knight of Cup นะคะ เป็น energy ที่แบบว่าเนี่ย ความรู้สึกของเขาอะค่ะ ถูกเชื่อมโยงไว้ เหมือนเป็นสายสัมพันธ์นะคะ ของคนสองคนที่เขาแบบ คิดถึงอะค่ะ น้ำรู้สึกเป็นพลังงานของความคิดถึงนะคะ ที่เขามีให้ The Star นะคะ ความหวัง ความฝันนะคะ การอธิษฐาน เดี๋ยวน้ำขออนุญาตเบาเพลงนิดนึงนะคะ อ่ะ โอเค เราเหยียบกล้องด้วยนะคะ อ่ะ ขอดูต่อเลยค่ะว่า พลังงานของเขาเป็นยังไงนะคะ The Magician นะคะ คนที่ ความสามารถนะคะ หลากหลาย มีพรสวรรค์นะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เขารู้วิธีการแล้วนะคะ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้น เนี่ย น้ำรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่สามารถที่จะสร้าง ตัวเองนะคะ ให้ไปอยู่ในจุดที่แบบ สำเร็จ มีความมั่นคงนะคะ เหมือนเขาใช้ความรักเนี่ย เป็นแรงขับเคลื่อนในการทำสิ่งต่างๆมากมายในชีวิตนะคะ ความฝัน The Tower นะคะ เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะคะที่เกิดขึ้น ใต้สำรับเป็น Five of Cups นะคะ ความเสียใจ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตระหว่างความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ น้ำรู้สึกว่า ระหว่างเขากับเพื่อนๆ น่าจะมีการแยกจากกันไปนะคะ แบบกระทันหัน แบบไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ อยู่ๆก็เกิดเรื่องราวทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยต้องห่างหายกันไปนะคะ หรือว่าต้องแยกจากกันไป แต่เหตุการณ์ในครั้งนั้นนะคะทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นเขาในวันนี้นะคะ เป็นคนที่ตื่นรู้ น้ำมองว่าเขายังฝันถึงเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ปรารถนาว่า เขาจะได้พบ เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อนๆเหมือนเป็นแสงแห่งความหวังของเขาอะค่ะ แม้ว่าความสัมพันธ์นี้จะจบลงไปแล้วนะคะ แต่เขาไม่เคยลืมเลย นะ Infinity ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือความคิดที่ไม่มีวันสิ้นสุดนะคะ เขาอยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้ใหม่ แต่ตอนนี้เหมือนเขาพยายามที่จะ สร้างตัวเองขึ้นมานะคะ สร้างความมั่นคง พยายามทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จ เพื่อที่วันหนึ่งเนาะ เมื่อเขากลับเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆนะคะ เขาคาดหวังแล้วก็ปรารถนาไปถึงการที่ได้แต่งงานกัน มาดูกันนิดนึงนะคะว่า อะไรจะเกิดขึ้นนะคะในความสัมพันธ์นี้ต่อไป ขอดูนะคะ action ถัดไปของเขาหน่อยนะคะ energy ที่ขึ้นมาเนี่ยน่าจะมี มีนกรกฎพิจิกนะคะลัคนาราศีกุม น้ำมองว่าจริงๆเนี่ยมันน่าจะมีลมและไฟด้วยนะคะ แต่ไม่ว่าเขาจะอยู่ลัคนาราศีใดก็ตามนะคะหากใครมี energy ประมาณเนี้ย ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะเหตุการณ์ประมาณนี้ มาดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะในเรื่องราวความรัก The Devil นะคะ พันธนาการนะคะได้ถูกผูกไว้ระหว่างคนสองคนนะคะที่ไม่สามารถ เอากันและกันออกจากหัวได้นะคะ เพื่อนๆไปติดอยู่ในหัวของเขานะคะในความรู้สึกนึกคิดของเขา เหมือนกับเขาเองก็เช่นกันที่ติดอยู่ในความรู้สึกของเพื่อนๆนะคะ พยายามที่จะไม่คิดถึงไม่นึกถึงนะคะแต่แล้วเนี่ยมันเหมือนมีโซ่ที่ถูกผูกกันไว้อะค่ะ เดี๋ยวน้ำขออนุญาตปรับกล้องเนาะให้เห็นโอเคประมาณนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะน้ำรู้สึกว่า มันจะยังเอากันและกันออกจากหัวไม่ได้นะคะต่างคนก็แบบจะคิดถึงกันและกันน่ะ10ถ้วย เนี่ยเขาปรารถนาจริงๆว่าอยากแต่งงานกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆเหมือนเป็นทั้งความสุขของเขาเป็นคนที่เขารักนะคะ เป็นคนที่แบบสามารถที่จะเติมเต็มเขาได้ ในใจของเขาอะค่ะเขาไม่สามารถที่จะสลัดเพื่อนๆออกจากความคิดของเขาได้ เนี่ย เขาพยายามนะคะ balance ชีวิตของเขา เปลี่ยนแปลงนะคะ เพื่อให้ตัวเขาเนี่ยกลายเป็นคนที่ดีขึ้นเก่งขึ้นนะคะแล้วก็มีความมั่นคงมากขึ้น Two of Wands นะคะสองไม้ เป็นพลังงานของการเฝ้ารอนะคะแล้วก็การสอดส่อง บางคนมีความสัมพันธ์ที่อยู่ไกลกันนะคะต่างที่ต่างถิ่น บางคนก็อยู่ต่างประเทศไปเลยเนาะ บางท่านก็มีการแบบสอดส่องกันผ่านโลกโซเชียลนะคะ น้ำรู้สึกว่าเป็น energy เขาที่แบบคอยสอดส่องเพื่อนๆด้วยความคิดถึง เหมือนรอคอยนะคะที่จะได้เจอ ว้าว การ take action นะคะ Nine of Wands เหมือนเขารอเวลาที่จะติดต่อสื่อสารมาหาเพื่อนๆอยู่นะคะ อยากพูดคุยอะค่ะ อยากเจอมากๆ ใต้สำรับนะคะ เป็น Strength เนี่ย Strength ก็มีเครื่องหมาย Infinity นะคะ หมายถึงการวนกลับ ต่างคนต่างเฝ้ารอกันละกันนะคะ แม้ว่าตอนนี้ energy ของเพื่อนๆเนาะ มันจะดูแบบสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ เข้มแข็งมากขึ้น สตรองมากขึ้น เป็นความสัมพันธ์ที่เมื่อเจอกันแล้วอะค่ะ ต่างฝ่ายต่างจะพัฒนาตัวเองไปอยู่ในจุดที่แบบ แข็งแกร่งแล้วก็เก่งมากขึ้นนะคะ เนี่ย จะได้กลับมาเจอกันในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น และเขาเฝ้ารอเสมอในการกลับมาเจอกันนะคะ หลังจากที่แยกย้ายกันไปเนี่ย น้ามองว่าเขาคิดถึงเพื่อนๆตลอด และยังมีความหวัง ปรารถนาว่าวันหนึ่งจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ ได้แต่งงานกัน แล้วก็ เขาไม่เคยลืมเลยเพื่อนๆอ่ะ เขาคิดถึงเพื่อนๆตลอดเวลานะคะ ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังคิดถึงอยู่ มาทีนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ไพ่ออราเคิลนะคะ หยินหยางมีอะไรอยากจะ guideline Twin Flame Soulmate ใน episode นี้บ้างคะ พลูโตนะคะ Transformation การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ สัญลักษณ์ของผีเสื้อเนี่ย มันก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลงเช่นกันนะคะ การ reunion นะคะ เพื่อนๆนี่ไง การกลับมา ของคู่ Twin Flame นะคะ จะมีการกลับมาเพื่อ reunion กัน กลับมาเจอกันใหม่ Past นะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ ทำให้เขาได้ ตื่นรู้ เหมือนการแยกจากกันในครั้งก่อนนะคะ ทำให้เขาได้กลับมาเรียนรู้ กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็ เข้าใจหัวใจของตัวเองจริงๆว่า ตัวของเขาอะค่ะ คิดและรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้ Self Care นะคะ Energy เนี่ย ไพ่บอกว่าให้ดูแลนะคะ พลังงานของเราให้ดีที่สุด คือมันเหมือนกับต่างคนต่างกลับไปเพื่อ พัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองนะคะ เป็น energy ที่ดีขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ย ต่างคนต่างดูแลตัวเองนะคะ เหมือนการเข้ามาเจอกันเนี่ย ทำให้ ต่างฝ่ายต่างกลับมารักตัวเอง กลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ ความปรารถนานี่ไง ความปรารถนานะคะ ที่เขาต้องการน่ะ ความรู้สึกที่ได้รับการเติมเต็มจากความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ การที่เขาอะค่ะสูญเสียเพื่อนๆไปอะเนี่ย มันทำให้เขาได้รู้นะคะว่า เขาหลอกตัวเองมาตลอดนะคะ ใต้สำรับเนี่ย ภาพลวงตานะคะ ในอดีตเนาะ เขาอาจจะมองไม่เห็นนะคะ ถึงความรัก ถึงความรู้สึกของตัวเอง แต่ในปัจจุบันเนี้ยค่ะ น้ำรู้สึกว่าเขามีการตื่นรู้ แล้วก็ สิ่งที่เขานะคะ ได้กลับมาเรียนรู้คือการพัฒนาจิตวิญญาณตัวเอง พัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็ได้รับรู้หัวใจตัวเองจริงๆ ว่าสิ่งที่เขาปรารถนาก็คือความสัมพันธ์นี้นะคะ ที่เขาไม่เคยลืม เป็นความสัมพันธ์ที่เติมเต็มหัวใจของเขา และเขาปรารถนาที่อยากจะใช้ชีวิตนะคะ อยากแต่งงานกับเพื่อนๆ มา เรามาดูข้อความจากเขากันนะคะ วันนี้ใช้เยอะเลยสำหรับไพ่ชุดใหม่นะคะ เป็น Soulmate Love Message นะคะ น้ำชอบมาก <laughs> เดี๋ยวเรามาดูข้อความจากเขากันนะคะ หากเขาสามารถพูดอะไรกับเพื่อนๆได้เนาะ เขาอยากที่จะพูดอะไรนะคะ I love you นะคะ ฉันรักเธอ เขาบอกว่าเพื่อนๆนะคะ มักจะมาปรากฏตัวค่ะ ในฝันของเขาเสมอ นะเหมือนที่น้ำบอกเลยว่าเขาน่าจะฝันถึงเพื่อนๆด้วยนะคะ น่าจะมีการฝันถึงกัน เขาบอกว่าขอบคุณนะ ที่สอนให้เขานะคะ รู้จักเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆน้อยๆอะค่ะ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา แต่ก่อนเขาอาจจะเป็นคนที่แบบไม่ได้มองเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กน้อยมากเท่าไหร่นะคะ อาจจะมองข้ามไป แต่เมื่อเขาได้เจอเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆไปสอนให้เขาแบบได้มองเห็นถึงสิ่งดีๆรอบตัว ได้เห็นคุณค่าของสิ่งที่มันเล็กน้อยมากๆอะค่ะ ในชีวิตของเขาเขาบอกว่าเขากำลังนะคะ แบบคิดถึงเพื่อนๆนะคะ เป็นโมเมนต์ที่แบบกำลังคิดถึงอยู่ในตอนนี้เลยเนี่ย นึกถึงคิดถึงอยู่ตลอดนะคะนี่ เขาบอกว่าตอนแรกอะค่ะ เขาคิดว่าความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะเป็นแค่ความหลง เป็นแค่ความใคร่นะคะ แต่ความเป็นจริงอะค่ะ เขาอาจจะไม่คุ้นเคยกับความรู้สึกรักที่มันกำลังแบบ ไหลผ่านเข้าสู่ตัวเขาแบบเนี้ย เหมือนเพื่อนๆนะคะแบบไปทำให้เขารู้สึกแบบ ตกหลุมรักโดยที่เขาก็ไม่รู้ตัว ตอนแรกเขาก็คิดว่ามันเป็นแค่ความหลง เป็นแค่ความใคร่นะคะ แต่พอเอาเข้าจริงอะค่ะ เขาถึงได้รู้ว่ามันคือความรัก เพื่อนๆคือความโชคดีนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของเขา ตั้งแต่ที่เขาได้เจอเพื่อนๆนะคะ เขารู้สึกว่าเขากลายเป็นคนที่แบบ ทำแต่สิ่งที่ดีขึ้น โชว์แต่สิ่งที่มันแบบ เป็นตัวตนเขาจริงๆออกมา เหมือนเพื่อนๆไปดึงความดีของเขาออกมา <laughs> อะไรประมาณเนี้ย เหมือนเปลี่ยนให้เขากลายเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ คิดถึงเรื่องดีๆมากขึ้น ทำในสิ่งดีๆมากขึ้น อะไรแบบนี้ค่ะ ขอบคุณที่สอนให้ฉันรู้จักความหมายของคำว่ารักคืออะไร เพื่อนๆสอนให้เขารู้จักคำว่ารักนะคะ ว่ามันคืออะไร โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปอัปเดต Twin Flame Soulmate นะคะ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะคะ แล้วก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ โอเค วันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย